สวัสดีครับน้องๆ มีน้องๆหลายคนนะครับเคยถามเข้ามานะครับว่าทำไมพี่สมบอยนะครับร้องเพลงเก่งร้องเพลงเพราะจังนะครับแม่นะครับยังไงต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับคำชมนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนนะครับอยากจะร้องเพลงให้เก่งเหมือนพี่สมบอยนะครับวันนี้นะครับพี่สมบอยมีเคล็ดลับจะมาแนะนำครับเชิญรับฟังกันครับผม ย่า อยากจะฝึกร้องเพลงให้เก่งอยากจะหัดอยากจะขับร้องเพลงให้เก่งแต่ไม่มีที่ไหนที่พอให้เสียงได้เปล่งแถมโควิดแบบนี้คงออกไปไหนไม่ได้หรอก แต่เดี๋ยวก่อนเพราะยุคนี้มันยุคใหม่อยากจะขับอยากจะร้องก็คงไม่ใช่เรื่องใหญ่เปิดมือถือขึ้นมาแล้วโหลดแอปอันนี้มาใส่แอปร้องเพลงสุดเจ๋งคุณอาจได้เป็นนักร้องคนใหม่
แอปร้องเพลงต้อง Star Maker Star Maker Star Maker
จะร้องเดี่ยวร้องหมู่ก็ร้องได้ทุกเพศวัย
แอปร้องเพลงต้อง Star Maker Star Maker Star Maker
โหลดเลยโหลดเลยจะได้ร้องเพลงก่อนใคร
เอ๊ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่พี่คอสตูมแมนมายังไงเนี่ย
อ๋อพอดีผมเดินผ่านมาเห็นกำลังพูดถึงแอป Star Maker อยู่ผมน่ะโหลดแอปนี้มาแล้วเจ๋งจริงเหมาะกับการซ้อมร้องเพลงมากๆมีฟังก์ชันต่างๆให้เลือกเล่นได้มากมายไม่ว่าจะร้องเดี่ยวหรือร้องกับเพื่อนหรือแม้แต่จะสร้างกลุ่มร้องกันเป็นครอบครัวก็สามารถทำได้ในแอป Star Maker นี้ได้เล
และนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีฟังก์ชันปาร์ตี้ด้วยนะครับซึ่งเป็นห้องร้องคาราโอเกะแบบออนไลน์นะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถเข้าไปพูดคุยกับสมาชิกท่านอื่นในห้องนี้ได้ด้วยนะครับรวมไปถึงการเข้าไปร่วมร้องเพลงร่วมฟังเพลงกับสมาชิกท่านอื่นๆในห้องนี้ได้ด้วยนะครับแหมนะฮะก็เรียกได้ว่านะครับไม่เหงากันอย่างแน่นอนนะครับกับแอป
ย
Star Maker นี้นะครับผมอ้าว
แอปร้องเพลงต้อง Star Maker Star Maker Star Maker
จะร้องเดี่ยวร้องหมู่ก็ร้องได้ทุกเพศวัย
แอปร้องเพลงต้อง Star Maker Star Maker Star Maker
โหลดเลยโหลดเลยจะได้ร้องเพลงก่อนใคร
อย่าลืมนะครับน้องๆครับแอปร้องเพลงแอปร้องคาราโอเกะดีๆแบบนี้นะครับต้องแอป Star Maker เท่านั้นนะครับมีให้โหลดทั้งเวอร์ชัน Android และ iOS นะครับสามารถโหลดได้ที่
จะร้องเดี่ยวร้องหมู่ก็ร้องได้ทุกเพศวัย
Google Play Store นะฮะหรือว่า App Store นะครับหรือว่าถ้าใครไม่สะดวกนะครับสามารถกดจากลิงก์ด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับโหลดแล้วอย่าลืมรีวิวห้าดาวกันด้วยนะครับผม
โหลดเลยโหลดเลยจะได้ร้องเพลงก่อนใคร
นะอย่าลืมนะครับอยากเป็นนักร้องเสียงดีต้องโหลดแอปนี้มาเลยนะครับแอป Star Maker สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสมบอย Channel แล้วอยู่กับผมสมบอยเช่นเคยนะครับสวัสดีครับสวัสดีวันพุธแบบนี้ครับน้องๆครับแหม่นะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับเรียนกันมาสามวันแล้วนะครับเหลือเรียนอีกแค่สองวันนะครับก็จะได้หยุดเสาร์อาทิตย์กันแล้วนะครับและสำหรับวันหยุดในรอบนี้นะครับโอ้โหนะฮะก็น่าจะพอดีกับช่วงคริสต์มาสพอดีเลยนะครับอ่ะนี่นะฮะแล้วนายแบบคริสต์มาสของเรา นะฮะแม่นะใส่หมวกซานต้ามาเลยนะครับโอ้เข้ากับเทศกาลจริงๆแล้วครับเอาละครับและเปิดมาด้วย Troll Face แบบนี้ก็ไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่านะครับล่าสุดนี่นะครับตัว mod Troll Extreme นะครับเขามีการเพิ่มตัวละครนะฮะเอ่อเป็นพวก Troll Face มีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะฮะก็เป็นว่านะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับพี่สมบอยนะครับจะมาทำการรีวิวนะครับพวกตัวละครอ่า mod Troll Extreme ในแพ็คนี้กันนะฮะว่ามีตัวไหนที่ยังไม่ได้รีวิวกันไปนะครับเผื่อจะมีตัวไหนน่าสนใจนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่านะครับ เอาละไหนๆตัวแรกก็มาแล้วนะครับก็ให้เขาได้โชว์หน่อยนะโชว์ศักยภาพหน่อยนะตัวนี้นะครับชื่อว่าซานต้าโทรนะครับนี่นะฮะแม่นะเป็น troll ที่ใส่หมวกซานต้านะครับแล้วมีถุงของขวัญแบบนี้นะฮะจะเอาอะไรมาแจกเด็กๆหรือเปล่าไหนลอง test สินะฮะลองส่งจระเข้มาดูหน่อยนะฮะอ่ะนะครับยังไงครับ ซานต้าโทรเราถือถุงอยู่แบบนี้แล้วถอยหลังถอยหลังไป <laughs> หน้าเบ้นะฮะหน้าเบ้พร้อมกับถุงของขวัญนี่ขาดออกมานะครับเพราะว่าโดนจระเข้แห่งลุ่มแม่น้ำไนล์กัดไปนะฮะและแกไม่ยอมกลับจากแผนที่ไปด้วยนะครับแหม่จะขออยู่เฝ้าแผนที่นี้นะฮะอ่ะนะครับอยากอยู่ก็อยู่นะครับตามใจนะครับอ้าวนะครับต่อไปกันเลยนะฮะเอ่อเรามาดูตัวนี้กันนะรู้สึกว่าตัวนี้พี่สบอยยังไม่ได้รีวิวนะครับตัวนี้เนี่ยชื่อว่า ทรี ดี Troll นะครับหรือว่า Troll แบบสามมิตินะฮะอ่ะไหนครับเอ๊ก็ไม่เห็นจะเป็นสามมิตินะฮะ โอ้นะฮะดูไม่น่าจะใช่สามมิตินะครับถ้างั้นนะฮะก็นอนพื้นไปนะฮะขอบคุณพี่จระเข้ด้วยนะครับที่ช่วยส่งคนนี้กลับบ้านนะครับ เอาละฮะต่อมาเลยนะครับโอ้ตัวนี้ดูหน้าตาแปลกดีนะครับเขาชื่อว่าเอ่อ Acid Fart นะฮะเอ๊ะแปลว่าอะไร fart คำนี้นะฮะไม่แน่ใจแต่ acid นี่แปลว่ากรดนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเขาคือใครกันนะครับว้าวเดี๋ยวนะนั่งรถเข็นนั่งรถเข็นแบบนี้อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้แล้วเปลี่ยนร่างได้เปลี่ยนร่างโอ้โหมีสองร่าง นะครับโอ้โห Acid Fart เรานะครับมีสองร่างนะครับแต่ก็ยังต้องแพ้ให้กับ สุดยอดชาละวันเรานะฮะดูกันอีกทีครับเมื่อกี้ดูไม่ทันนี่ครับร่างแรกเป็นนั่งรถวีลแชร์แบบนี้และร่างสองก็ยังนั่งวีลแชร์อยู่แต่มีปืนยิงมานะครับ โอ้มีปืนยิงมาแต่ก็สู้พี่เคเราไม่ได้นะครับเพราะพี่เคเรานี่ก็เก่งกาจอยู่แล้วนะครับแม่นะฮะ เอานะครับตัวนี้ Alone House เราเคยดูกันไปแล้วนะครับถ้างั้นเราข้ามไปที่ตัวนี้กันเลยนะครับชื่อว่าอันโตร อันโทรลิโอโนนะครับแหมชื่อนะฮะแปลกเหลือเกินอันโทรลิโอโนมาแล้วนะครับเอ๊ะอะไร เอ้าโดนงับไปแล้วนะครับแล้วกลายเป็นหน้าเละแบบนี้เลยนะฮะดูไม่ทันขออีกทีนะนี่ครับอันโทรลิโอโนนะครับหน้าเป็นแบบนี้นะครับโดนงับไปเลยนะฮะหน้าเบ้กันเลยทีเดียวนะครับ เอ้า เดี๋ยวนะมีเฟสสองด้วยอันโทรลิโอโน แล้วอันนี้ไปเอาหน้าใครมานะฮะไปเอาหน้าเด็กที่ไหนมาเล่นนะฮะเดี๋ยวเขาฟ้องจะว่าไงเอาละครับมาแล้วนะครับอันโทรลิโอโนเฟสสองดึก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 มาแล้วโดนงับจะเป็นยังไงอ่ะโจ้ย กลายเป็นหน้าแบบนี้นะ มีเขียนอะไรไว้ด้วยนะฮะแหมนะฮะเอ้านะครับข้ามกันต่อนะครับตัวนี้ Backroom Roamer เราดูกันไปแล้วนะครับเราไปดูกันที่ ตัวนี้เลยนะครับชื่อว่า Big Trogus นะครับนี่นะฮะหน้าปกเป็นกระต่ายนะฮะแต่ข้างในจะเป็นยังไงนะครับ เออเออเออวิ่งเร็ววิ่งเร็วดุกดิกเข้าไปใส่กับจระเข้ชลวัน นะฮะและโดนชลวันจัดการไปอีกหนึ่งคนนะครับ กลายเป็นซากอะไรไปแล้วครับนี่ นะ น่าจะเป็นซากก้อนเนื้อกระต่ายนะครับ อ่ะนะฮะผ่านกันไปนะครับมาดูกันต่อที่ตัวนี้ตัวนี้ชื่อว่า Blood God นะครับโอ้โหหรือว่าพระเจ้าเลือดนะฮะเป็นยังไงนะครับดูกันหน่อย เทพแห่งเลือดหรือเปล่าอ้าวนี่นะครับเทพแห่งเลือดเราวิ่งทะลุไปแล้ว โอ้แต่เทพแห่งเลือดเราก็ยังโดนเทพแห่งชลวันนะฮะ งับเข้าไปนะครับอ่ะดูอีกทีครับดูไม่ทัน นี่นะนี่นะฮะยังไงครับยังไงครับมีท่ามีท่านะฮะ โอ้นี่ฮะพอตายแล้วก็บอกว่าเฮ้ยฉันตายได้ไงนะครับขึ้นเป็นคำมาเมื่อกี้นะครับ เอาฮะมาต่อกันเลยนะครับตัวนี้นะครับโอ้โหเป็นดาวเป็นอะไรเยอะแยะเลยนะครับท่าทางจะสวยงามนะครับชื่อว่า Boiling Stars Minion นะครับโอ้โหนะชื่อสวยชื่อเพราะด้วยนะครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย ดูไม่ทันนะครับเดี๋ยวขออีกทีนะครับเมื่อกี้ดันไปตกแมปนะฮะ ว้าวนี่ฮะสีสันสวยงามเหมาะกับช่วงคริสต์มาสแบบนี้นะครับ โอ้โหแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับพี่เคเราก็เป็นจระเข้ที่ขี้หงุดหงิดอยู่แล้วนะครับจัดการงับไปให้หายจากแมปไปซะโดยดีนะครับ เอาละฮะตัวนี้นะครับชื่อว่าคาปิบาร่านะครับคาปิบาร่านะครับเป็นเป็นเหมือนเป็นหนูนะฮะรู้สึกว่าเป็นหนูคาปิบาร่า <laughs> อะไรครับนี่คาปิบาร่าร่างนี้ อะไรครับ คือมันมีสามตัวในในตัวเดียวหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวหยุดดูก่อนขอดูก่อนเอ๊ะ เอ๊ะ อ๋อมีแบบนี้ก็มีแบบนี้ก็มี นะฮะแล้วมีแบบไหนอีกนะฮะเอา ไหนกัด โอ้โหนี่นะฮะ หกแปดสองเราบอกว่าเอ่ออะไรนะฮะจะมาเป็นหนูเป็นเหนออะไรแถวนี้นะครับจัดการเก็บไปแล้วนะครับ อ่ะนะอ่ะตัวนี้พี่สมบอยดันข้ามไปนะครับชื่อว่าอะไร Broken Troll นะครับ Broken Troll เป็นยังไงครับ Troll ที่หักนะฮะเอ้ยเอ้ยตัวนี้อึด โอ้ยก็ไม่ได้อึดเท่าไหร่นะฮะ นี่ครับโอ้พอตายแล้วมีเพลงแบบเกรียนๆด้วยนะฮะ อ่ะปิดเสียงก่อนนะครับ โอเคนะครับต่อมานะครับตัวที่ชื่อว่า Broken Body นะครับ ไปไงครับโอ้ดีครับดุกดิกดุกดิกไปแล้วนะ Broken Body ปาบ นะฮะโดนงับไปอีกแล้วนะครับ อย่างง่ายดายเลยนะฮะ อ่ะตัวนี้ครับบันบันนะฮะแหมชื่อเหมือนขนมเลยบันบันไปแล้วครับบันบันเป็นตัวอะไร เหมือนเป็นหมาเป็นหมาหน้าโทนะฮะ เอ้ยไม่ตาย เอ้ยหรือตัวอะไรกันแน่บันบัน โอ้ยอมตะนะครับ ตายแล้วเกิดใหม่ได้นะครับนี่ฮะบันบันนะครับ ก็ไปไล่งับพี่หกแปดสองไปเรื่อยนะฮะ อ่ะนะครับลองให้ลุงโลโต้มาเป็นคนคอยเคลียร์ map บ้างนะครับเดี๋ยวพี่ SCP หกแปดสอง จะเหนื่อยอยู่คนเดียวนะฮะโอเคนะครับเมื่อกี้เราถึงตัวไหนกันนะฮะถึงบันบันนะครับเดี๋ยวตัวต่อไปนะฮะคาปิบาร่าเราดูไปแล้ว ตัวนี้ชื่อว่าอะไรเด็ก นะเหมือนจะอ่านว่า อ่า แคปอะไรเนี่ยครับ ครับพีโอ้อ่านยากนะครับตัวนี้ <laughs> ภาษาอะไรก็ไม่รู้นะครับเอ้านะครับมีตาเดียวแบบนี้นะครับคล้ายๆนิกฟิลลี่นะครับอ๋อนี่ครับนิกฟิลลี่เหรอครับ โดนลุงโลโต้นะครับจัดการฉีกเป็นสองท่อนนะครับเอาดูอีกทีครับ แล้วจะมางับมางับนี่ครับจะมาทำล้อเลียนคุณลุงเขานะฮะ ไม่ได้นะครับคุณลุงก็เป็นท่านผู้นำนะสุดยอดผู้นำนะฮะ <laughs> เอาละครับต่อไป Cartoon Troll ก็มีนะครับโอ้นะฮะดูอาจจะเหมือนคล้ายๆ Cartoon Cat หรือเปล่านะครับ ไปครับ Cartoon Troll โอ้ใส่ชุดน่ารักนะครับใส่ชุดน่ารักแล้วจะมาทำค้อนใส่เออคุณลุงโลโต้นะครับคุณลุงโลโต้แล้วก็โบกไปทีเดียวกลับประเทศไปเลยนะครับ นี่ครับ แกมีค้อนมีอุปกรณ์นะฮะสำหรับ Cartoon Troll นะฮะ อ่ะนะครับตัวต่อมานะครับพี่สมบอยลองหยิบมาเล่นคร่าวๆแล้วนะครับค่อนข้างโหดนะฮะชื่อว่าคริสต์มาสนะครับ อ่ะเป็นต้นคริสต์มาสหรือเปล่านะครับแหมนะแกยืนไม่เป็นอันนี้บอกแล้วบอกแล้วนะครับว่าตัวนี้เขายืนเฉยๆนะครับ ใครเข้ามาโดนเขานะฮะตายเองนะครับ นี่นะฮะลุงโลโต้เดินไม่ดูตาม้าตาเรือนะครับอ่ะลองหกแปดสองครับเอ้า โอ้แต่หกแปดสองจัดการได้นะครับ โอ้พี่สมบอยก็นึกว่า ต้นคริสต์มาสนี่นะฮะสามารถจัดการได้ทุกคนนะครับ เอาละครับตัวนี้ชื่อว่า Classical Possession นะครับเฟสหนึ่งนะครับเป็นยังไงครับว้าว เป็นโทหน้าดำนะครับและมีดวงตาอันน่าพิศวงแบบนี้ด้วยนะครับ Classical นะฮะอะไรนะ Classical Possession เฟสหนึ่งนะครับอ่ะนะครับจะมาเฟสหนึ่งเฟสหนึ่งอะไรแถวนี้ครับคุณลุงโลโต้ไปจัดการหน่อยครับ ไปแล้วครับเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใช้ได้นะครับ อ๋อจัดการเฟสหนึ่งไปแล้วตอนนี้กลายเป็น Classical Possession เฟสสองนะครับ น่าจะเป็นแบบนี้นะครับ มีตาเพิ่มขึ้นมานะฮะ เอาละครับถ้าลุงโลโต้ไม่ไหวนะครับก็ต้องหกแปดสองอย่างแน่นอนนะครับนักเคลียร์ map ในตำนานนะครับ ไปครับนี่ครับจะมาทำเป็นร้องไห้เป็นโล่งเป็นเลือดอะไรแถวนี้นะครับ หกแปดสองนี่งับหัวหัวเป็นรอยงับเลยนะฮะ โอ้โหนะครับ Classical Possession ก็ไม่ไหวนะครับ เอาฮะมาถึงตัวนี้กันแล้วนะครับตัวนี้ชื่อว่า Closet นะครับ Closet ที่แปลว่าตู้เสื้อผ้านั่นเองนะครับ ไหนครับว้าวเฮ้ยมีปืนมีปืน เดี๋ยวยิงได้ ยิงได้ครับเออแต่ข้างในมีอะไรอยู่ ข้างในเหมือนจะมีตัวอะไรอยู่นะครับเมื่อกี้นะฮะ ไหนขอดูอีกทีครับ ขอเอาเป็นลุงโลโต้นะครับเพราะว่าเอ่อหกแปดสองแกงับเร็วไปนะครับไปครับลุงโลโต้ว่าไงครับลุงโลโต้นี่ครับนี่ครับ เปิดเผยข้างในให้ดูนะครับมีคนอยู่ในตู้เสื้อผ้านั่นเองนะครับ เอาละครับมันยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับสำหรับ Troll Extreme Pack นี้นะฮะเอ่อพี่สมบอยขอเลือกตัวที่หน้าตาเกรียนๆหน่อยนะครับ <laughs> เจอแล้วนะครับตัวนี้นะครับชื่อว่า Flesh Ripper นะครับโอ้โหดูหน้าเขาซะก่อนครับใครไปทำหน้าเขานะครับเกรียนได้ขนาดนี้ไปแล้วครับ Flesh Ripper นะครับโอ้โหนี่ครับ นักเฉือนเนื้อในตำนานนะครับ แต่โดนลุงโลโต้นะครับเฉือนกลับนะฮะ นี่ฮะ Flesh Ripper นะครับ ว้าวแล้วจะพยายามไปกินเนื้อลุงโลโต้นะครับแต่ว่า กินไม่ทันนะครับ ลุงโลโต้จัดการ ตบมือใส่ก่อนนะครับ Flesh Ripper แพ้ไป นะอ่ะมาต่อที่ตัวนี้นะครับโอ้โหนะชื่ออ่านออกอากาศไม่ได้นะครับแต่เป็นชื่อที่ล้อเลียนฮักกี้วักกี้นะครับอ่ะดูกันหน่อยนะครับ นี่ฮะเป็นต้นกระบองเพชรแบบนี้นะครับหน้าตาคล้ายฮักกี้วักกี้หรือเปล่านะฮะก็คล้ายๆหน่อยนะคุณลุงโลโต้บอกรำคาญรำคาญนะครับอ้าวแต่ทำอะไรไม่ได้ นะฮะมายืนตบมืออย่างเดียว เอาแล้วนะครับ ฮักกี้วักกี้เวอร์ชันอ้าวแต่โดนครับ โดนครับถึงจะอึดไปหน่อยนะครับแต่ลุงโลโต้ก็ยังจัดการส่งกลับบ้านเกิดได้นะครับ เอาละฮะหากันต่อครับตัวที่หน้าตาเกรียนๆมีเอกลักษณ์นะครับเอ๊ะตัวนี้นะครับ ใครไปทำให้โทรมีเป็นหน้าแบบนะเป็นหน้าคล้ายๆโมเดลสามมิติขึ้นมานะครับอ่ะลองดูกันหน่อยครับเขาชื่อว่าสควิกกิลี่ดิกกิลี่นะครับโอ้โหชื่อก็นะฮะเออนี่นี่นี่โอ้นี่ครับวิ่งเร็วตัวนี้วิ่งเร็วลำไปเอาลำไปนะครับลำไปโดนคุณลุงโลโต้ถอดหน้ากากทิ้งนะครับ นี่นะฮะสควิกกิลี่ดิกกิลี่นะครับ <laughs> ไม่ ไม่ต้องเสียใจไปนะครับลุงโลโต้ก็เทพอยู่แล้วนะฮะ อ่ะนะครับดูกันต่อนะครับเอาตัวไหนดีนะฮะเดี๋ยวหาตัวที่หน้าฮาๆกันต่อนะครับอ่ะรอบนี้นะครับขอเอาตัวละครนะที่มันมีเป็น phase หน่อยนะฮะอย่าง phase หนึ่ง phase สองนะฮะอย่างตัวนี้นะครับที่ชื่อว่าโอโน่นะครับโอโน่นะฮะลองดูครับโอ้ย แล้วท้องฟ้าเปลี่ยนสีนะครับโอโน่ โอโน่แล้วกลายเป็น phase สอง phase สองแล้วโอโน่จัดการคุณลุงโลโต้ไปแล้วนะครับ โอ้นี่ฮะดูกันอีกทีนะครับอันนี้คือโอโน่นะครับ phase แรกนะฮะและทำไมท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นอะไรครับนี่ดูแล้วช่างลายตาซะเหลือเกินนะครับ นี่นะฮะส่วนอันนี้ phase สองนะครับตัวจะสูงขึ้นมานะครับอ้าวนะฮะนักเคลียร์ map ในตำนานนะครับมาจัดการหน่อยนะครับ ไปครับเจอโอโน่ทั้งสอง phase โอ้แต่กัดไม่ตายครับหกอ่ะตายแล้วทีหนึ่ง ครับกลายร่างเป็นสอง phase ครับเรียบร้อยทั้งสองตัวนะครับสำหรับโอโน่นะฮะ นี่นะครับขอบคุณพี่เคด้วยนะครับที่ทำให้ท้องฟ้านะครับกลับมาเป็นแบบเดิมได้นะครับ อ่ะเอาละครับเดี๋ยวส่งท้ายตัวสุดท้ายของวันนี้กันก่อนละกันนะครับเพราะว่าถ้าให้รีวิวหมดนะคงจะเป็นชั่วโมงนะ <laughs> เยอะมากเลยนะครับอ่ะตัวไหนดีนะครับเดี๋ยวขอดูนิดหนึ่งอ่ะตัวนี้ละกันนะครับมี phase เหมือนกันนะครับตัวนี้ชื่อว่าโทรลิกินนะครับโทรลิกินนะครับอ่ะดู phase แรกกันก่อนนะครับ phase แรกโอ้ phase แรกเป็นคล้ายๆพวกเขาเรียกว่าตัวอะไร ตัวที่เป็นตุ๊กตาที่อยู่ตามสวนนะฮะพี่สุวรรณจำชื่อไม่ได้ เอ้าแล้วโดนกัดภาคสองครับภาคสองก็ตายเร็วซะเหลือเกินนะครับ โอ้นี่ฮะ phase สองนี่ phase สองเป็นงี้ นี่นะฮะ โอ้ โอ้จบเร็วไปนะจบเร็วไม่เร้าใจนะครับขออีกตัวหนึ่งนะตัวนี้ชื่อว่า โทรตันนีโอนะครับโทรตันนีโอ นี่สีสวยครับตัวนี้โทรตันนีโอ ยังไงครับเอาหน่อยครับ เอาหน่อยครับ อดทนไว้ครับโอ้โห นะฮะ อดทนไว้ไม่ไหวนะครับเพราะว่าพี่เคเรากัดแรงเกินไปนะครับ เอาละครับสำหรับ mod เอ่อ Troll Extreme Pack นี้นะครับก็ยังมีตัวละครที่เหลืออีกเยอะแยะเลยนะครับแม่นะฮะแต่ว่าคลิปนี้นะครับได้หมดเวลาลงก่อนแล้วนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่ติดตามดูช่องพี่สบอยกันโดยตลอดนะครับสำหรับคลิปหน้านะฮะจะเป็นอะไรนะครับก็อย่าลืมตามดูกันต่อด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ บ